ทักทายสบายดีเช้าวันเสาร์ครับ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเบิ่งนาข้าวครับ ณ โคกฮาบซิตี้ หลังจากที่หว่านไปแล้วสองสัปดาห์ครับ เริ่มมีสีเขียวขึ้นมา ฝนก็ตกซุมื้อครับ ประมาณสองสัปดาห์ครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ครับ เซสลีเตรียมไว้ขนมันไปขายครับ มันสิเน่าแต่ย่างเมืองเขาครับ ที่ได้หว่านไปแล้ว ในสัปดาห์ที่แล้ว และสัปดาห์ก่อน แปลงนี้เป็นข้าวสัปดาห์ก่อนครับ
โอ้น้ำโคตรหลาย
น้ำไหล ฝนตกทุกมื้อครับ ถ้าเราหว่านแล้วฝนตกลงมาน้ำขัง มันก็บ่ได้ผลครับ นี่
โอเคได้
จั่งแปลงนี้
โอเค
รู้สึกว่าน้ำสิขังคัก สังเกตเบิ่งข้าวจะเขียวเฉพาะตรงที่เนินๆ แปลงนี้หว่านวันเสาร์ที่แล้วครับ เสาร์อาทิตย์ที่แล้ว ที่ผ่านมาเจ็ดมื้อแล้ว ซึ่งมันสิบกว่ามื้อครับ สิบสี่ สิบสี่วัน อันนี้เจ็ดวัน ถ้าน้ำบ่ขังน้ำบ่ไหลนี่ก็สิเขียวแหละ นี่มันเนิ่นๆเขียวอยู่ นี่เห็นบ่แปลงนี้มันก็ออกเขียวแล้ว เพราะว่าน้ำบ่ขังหลาย โคกฮาบซิตี้ครับ
ออกแล้ว เรื่องคนที่หลังคารถสลิง เรื่องคน คนที่หลังคารถสลิง
แปลงนี้ก็เขียว แต่ว่าหม้องน้ำขังดำๆนี่เป็นบวกนี่ข้าวก็บ่ค่อยเกิด เบิ่งแปลงข้างบนนี่เนินๆนี่บัดเขียวคักพู้นน่ะ เพราะว่าน้ำมันไหลลงไปไวเด้ครับ แปลงนี้มันมาขังอยู่หม้องนี้ แต่ยามมันแตกกอมันก็สิหนาตึ๊บคือเก่าแหละครับ นี่แปลงนี้เขียวระยะถือว่าได้การเลยครับ มันที่ปักไว้นี่เกิดเสยเด่น มันปักแนวหว่านเขา เนี่ยข้างบนนี่ก็แห้งเขียว เนื่องจาก เป่งน้ำได้ออกได้ทัน แต่ปัญหาแปลงนี่ครับ ต่ำ กับน้ำมันไหลลงมาจาก ป่ามันครับ ครึมๆด้วยครับมื้อนี้ฟ้าครึม เวียกมื้อนี้ครับขุดมัน ขุดมันเน่า มันสิเน่าก็เลยขุดไปขาย ได้จักบาทกะยา บาทสี่สิบ ต่อกิโลกรัมครับ เห็นป้ายขี่กายมา เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ติดตามรับชม กัน คลิปต่อไปครับ